จากผู้สมัครแคสติ้งออนไลน์จำนวน 824 คน สู่การผ่านคัดเลือกรอบออดิชั่น เพื่อเฟ้นหาตัวละครนำในซีรีส์เรื่อง What's the น้อง ไปดูกันดีกว่าว่าบรรยากาศแคสติ้งจะเป็นยังไง
สวัสดีค่ะ อยู่กับรายการเม้นท์ก่อนเข้านอนนะคะ พบกับเบลนะคะ รับหน้าที่เป็นพิธีกรพาชมบรรยากาศในวันนี้นะคะ สงสัยแล้วสิว่าคุณคิมกับคุณอาซีเขาไปไหน เขาไปเป็นกรรมการนะคะ กับการเปิดออดิชั่นซีรีส์เรื่อง What the น้องนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะเรามาเปิดออดิชั่นกันที่โรงแรมอัคราที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้แก่พวกเราในวันนี้นะคะ อุ้ยเจอใครเนี่ย วันนี้ไม่มาทำหน้าที่เพราะอะไรคะ
ต้องไป cast เหมือนกันค่ะ
อุ้ยเป็นนักแสดงท่านเหรอ
อุ้ยเอา
อ้าว
แย่งซีนมาก วันนี้แต่งตัวเข้าธีมอยู่เป็นนักแสดงได้นะเนี่ย
จริงเหรอ มีบทให้หนูเล่นปะ
ต้องมีแล้วล่ะ
ตอนนี้เขากำลังออดิชั่นอยู่
แล้วคนที่มารับบทมีนได้แก่น้องสกาย ชัยธวัชไปดูบรรยากาศบทแคสตุนกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไง
ครับสวัสดีครับเติร์ดนะครับผมเมื่อวานเพิ่ง24ผ่านวันเกิดไป
จริงเหรอ
ใช่
Happy birthday to you
ไม่ไปไม่ได้หรอพี่
คือ
เนี่ยผมมาอยู่คนเดียวแล้วว่าเนี่ยผมก็ไม่มีใครให้ผมอยู่กับคุณนิรันดร์เนาะ
สวัสดีครับ ชื่อคิวครับ ศึกษาที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพครับ ปัจจุบันตอนนี้อายุ 20 ครับผม
นะครับพี่มิน อยู่กับผมนะครับ
ก็บอกว่าไม่ได้ไง
สวัสดีครับนอนนะครับชัชพลปนดพงศ์ครับ อายุ 19 ปีครับ
อ่ะเป็นยังไงบ้างเข้าไปในห้องกรรมการเขาดุไหม
ไม่ดุเลยไม่ดุเลย คือรู้สึกว่ากรรมการเป็นกันเองมากครับ
พี่มินอยู่กับตูนะ
ไม่ได้ไง
นะครับนะ เดี๋ยวผมขับรถไปรับไปส่งพี่เอง
ผมแทนนะครับ
เป็นไงบ้างออกจากห้องแล้ว
ก็ยังตื่นเต้นอยู่เลย น้องส่ง eye contact ดีอะไรอย่างงี้ก็เลยแบบเล่นได้ดี
อยู่กับตุลนะ
ไม่ได้
เดี๋ยวถ้าพี่มินอยู่กับตุลตุลไปรับไปส่งเองไงนะ
ไม่ได้
นะ
สวัสดีครับ ชื่อต้าครับ อายุ 19 ปี
แล้วเป็นยังไงบ้างบรรยากาศในห้องแคส
ก็ตื่นเต้นสนุกดีครับ มีกรรมการเยอะมาก
เยอะ
ที่สุดเลย ไม่ดุกรรมการน่ารักใจดี
อยู่กับตุนได้ไหมนะ
ไม่ได้ไม่ได้หรอกมันเช้ามากเลยนะ
ชื่อก้องนะครับ ชื่อจริงชื่อก้องภูมิฟ้าไวโรจน์ครับ
อายุเท่าไหร่
อายุ 21 ครับ
โอ้ยเด็กมาก เรียนที่ไหนคะ
เรียนที่จุฬาวิศวะการบินครับ
เอ้า
อุ้ยพอดีประตูมันไม่ได้ล็อกอะครับ ก็เลยเปิดเข้ามาเลยอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แล้วมายังไงอะ
อ๋อก็ขับมอไซค์มาครับ ซื้อจากอู่แถวสนามบินอะ
พูดกันปกติก็ได้นะ ไม่ต้องแบบพูดครับอะไรก็ได้
ได้ครับ ได้จ้า
มาอยู่ก็ดีละ นี่ไงจะได้มีคนช่วยดูแลคนนี้รัน
อ้าวแล้วพี่มีนจะไม่อยู่บ้านเหรอ
อยู่หอไงเดี๋ยวพี่ต้องไปลาวเช้าอะ
ไปละพี่จะไปเที่ยวเหรอ
ฮะ
ก็พี่บอกว่าจะไป
คืออะไรวะ
ตื่นเช้าไปลาว
ราวไม่ใช่ประเทศลาวราววอร์ดอะเป็นศัพท์แพทย์แบบเช็คผู้ป่วยตามเตียงอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวไปเก็บของกัน
เฮ้ยเดี๋ยวพี่อยู่กับผมเถอะ เนี่ยผมอุตส่าห์มาหาพี่แล้วอะ ไม่ค่อยได้เจอเลย
เอ่อพี่ว่าพี่อยู่หอเนี่ย
นะพี่แป๊บเดียว เนี่ยอยู่เป็นเพื่อนผมหน่อย นะได้ไหมนะ
ไม่ได้หรอกตุน
นะมาเถอะมาอยู่กับน้องเธอได้ไหม นะพี่มีนะ ได้ไหม นะพี่มี
โอเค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 ครับโอเคครับ โอเคครับ
นอกจากน้องๆจะมา cast แล้ว ยังมีกิจกรรมให้คะแนนตัวเองกันด้วย
ในใบสมัครมันจะมีให้เขียนว่าตัวเองให้คะแนนอะไรยังไงเท่าไหร่
เริ่มแรกก็เริ่มจากแบบการเต้นการร้องเพลงอะไรเงี้ยผมมาชอบเต้นมากก็เลยแบบให้เต็ม10เลย ถึงจะเต้นผิดก็ตามเมื่อกี้
อ๋อมีเต้นด้วยเหรอเต้นเพลงอะไร
Kick Back ของ WayV ครับเป็นแบบเป็น lovely แฟนคลับที่เต้น
เอาเหมือนกันค่ะ เรื่องเรียนให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่วิทย์คณิต
วิทย์คณิตเอา5กันครึ่งๆกลางๆ
อ๋อครึ่งๆกลางๆแปลว่าไม่ได้เรียนสายวิทย์คณิตมาใช่ไหม
เรียน
เรียนสายวิทย์คณิตแต่ว่าให้น้องให้ตัวเองแค่5นะคะไม่เป็นไรเราให้ส่วนไหนเยอะ
วิทย์คณิตก็ให้เยอะแล้วก็มีรักเด็กรักหมา ก็ให้เต็ม
เต้นพอได้ไหมเต้น
เต้นก็ไม่ได้
ร้องเพลงได้ไหมร้องเพลง
ร้องเพลงก็อาจจะมีดีดกีตาร์ร้องเพลง
นิดหน่อยเขาให้เราทำอะไรบ้างในนั้น
แสดงในบทใช่ไหมแล้วก็ร้องเพลง
ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า
เราให้คะแนนร้องเพลงตัวเองเท่าไหร่
น่าจะติดลบอ่ะ
มีหูมีตาหางยาว
ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาพักเที่ยงของเรากรรมการแล้วเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ความรู้สึกเขาดีกว่าว่าเขารู้สึกยังไงบ้างนะคะกับน้องๆที่มาแคสได้บทตุนนั่นเองน้องสกาย
สวัสดีครับ
เป็นนักเขียนนะคะเป็นคุณหมอด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ได้ข่าวว่าเขียนเรื่องนี้ตอนที่เป็นนักศึกษาแพทย์อยู่
ใช่ค่ะเป็นนักศึกษาแพทย์ปี5สนุกดีค่ะก็เจอน้องแบบที่แบบตั้งใจมา cast ตื่นเต้นดีใจซีรีส์วายพัฒนาไปกันไกลแล้วอะไรเงี้ย
คุณคิมเขาโดนไล่ออกจากการพิธีกรช่องไปแล้วเหรอคะ
วันนี้เทคโอเวอร์ช่องแล้ว
ว้าว
ฉันอยู่นี่
อ้าว เฮ้ยทำไมวันนี้ถึงแต่งผมเป็นแบบนี้ไหนมา represent หน่อยสิ
ฉันพูดไม่ได้เพราะฉันเซ็นสัญญาเก็บความลับไปอยู่
คือจะบอกว่าน้องๆอ่ะที่ cast เป็นบทตุนไปอ่ะดีใจกับน้องนะเพราะว่าเอาจริงๆคือบทเนี้ยมีคนส่งมารวมๆแล้วเกือบ300คน
จริงเหรอ
แต่ว่าวันนี้เราเรียกมาแค่ไม่เกิน7คน น้องๆที่แบบได้มา cast อ่ะก็คิดว่าดีใจได้แล้วแหละว่าแบบตัวเองได้เป็นแบบ7คนที่กรรมการเลือกมาเลยและนี่คือคนที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของซีรีส์วายหลากหลายเรื่องคุณเคยดูกลรักรุ่นพี่หรือเปล่าคุณเคยดูวุ่นรักนักจิ้นหรือเปล่าคุณเคยดู609และผลงานล่าสุด What the น้องนี่เขาคือคนนี้เลยครับคุณบุ๊คครับผม
ก็ดีนะครับน้องๆหลายคนก็ดูเข้ากับบทดูมีเสน่ห์หลายคนเป็นตุลได้เราก็ต้องมาเลือกว่าตุลจะเป็นแบบในแนวทางไหนที่เราอยากจะให้เขาเป็น
มาถึงอีกหนึ่งคนนะคะที่ไม่สัมภาษณ์ไม่ได้เลยก็คือพี่ปอยนั่นเองเป็นผู้จัดซีรีส์นะคะเป็นยังไงบ้างวันนี้
น้องๆทุกคนเก่งมากก็ยังสรุปไม่ได้ว่าแบบเลือกใครหรืออะไรแบบนี้เพราะว่าจริงๆเราต้องดูให้ครบก่อนแล้วเราถึงจะสามารถเลือกได้ว่าคนนี้เหมาะจริงๆอะไรเงี้ย
นอกจากบทตุลพระเอกของเราแล้วยังเปิด cast แก๊งเพื่อนนายเอกอีกด้วยทั้งบทบ่นและใบข้าว
แหม ไอ้บนมาเร็วขนาดเนี้ยกะเมาส์แต่
เขาชื่อเบื่อเขาชื่อเบื่อ
เบื่อ
สวัสดีครับชื่อเบียร์นะครับผม
สวัสดีค่ะชื่ออายค่ะ
มาคนสุดท้ายของกูอีกแล้วปะเนี่ย
จ้าชินละ พวกมีผัว
ก็คนมันมีอะเนาะ
ชื่อสิงสิงค่ะ
ชื่อชูก้าครับผมน้ำขำปั่นคืออะไร
ขะหลำ
ขะหลำ
มันก็คือพวงที่พวกมึงมีกันอะ
ไม่มี
ค่ะสวัสดีค่ะชื่อออมนะคะ
สวัสดีครับชื่อดินครับผมไอ้บนไปไหนอะ
เห็นไปสั่งน้ำอะไร
น้ำอะไร
ก็น้ำขลำอะที่พวกมึงมีอะ
สวัสดีค่ะเคสนะคะ
ผมแบงค์นะครับผมมึงแกล้งเด็กไอ้เบื่ออีกแล้วเหรอเนี่ย
กูแค่ไปซื้อน้ำเอง
น้ำอะไรวะ
น้ำขลำปั่น
คืออะไรวะมึง
ขะหลำก็ไอ้งวงที่พวกมึงมีกันทุกคนเนี่ย
ชื่อเจครับ
ชื่ออันค่ะ
มาแล้วเว้ย
ช้า
แต่เพื่อนมีผัวไงก็เข้าใจได้
แต่แกไม่มีสิ
อ๋อเยนี่
สวัสดีครับผมชื่อบอลพิรทัศน์พรหมเทศครับผม
ชื่อมิ้นค่ะณสินีเจริญสิทธิทรัพย์ค่ะ
พูดถึงคนสุดท้ายก็
จ้าคนมีผัวเข้าใจได้
ก็คนมีให้ติดอ่ะเนาะ
อุ้ยมันขิง
ชื่อเติร์ดครับ
ฮะ
น้ำขลำปั่น
น้ำขลำปั่นเฮ้ยคล้ายๆน้ำว้องปั่นอย่างนี้ป่ะ
แหม มึงน่าจะรู้ดีที่สุดแล้วไอ้บน
สวัสดีครับชื่อหยางครับ
ชื่อต้นเตยค่ะ
สวัสดีครับกัสครับ
เป็นน้ำขลำปั่นแล้วกันครับแก้วหนึ่ง
น้ำอะไรนะ
น้ำขลำปั่น จากว่ามึงแกล้งเด็กไอ้เบื่ออีกแล้วเหรอขลำปั่นแก้วเดียวเอง มันคือน้ำอะไรวะ
งวงที่พวกมึงมีกันทุกคนนั่นแหละ
สวัสดีค่ะชื่อปิ่นอายุ 24 ปีค่ะ
น้ำขลำปั่นแก้วหนึ่งได้ครับ
เลิศเลยนะ
ขลำก็ งวงที่พวกมึงทุกคนมีกันไง
สวัสดีค่ะเบนค่ะ
สวัสดีค่ะแพนซ่าค่ะ
สวัสดีครับเบสครับ
แล้วพี่ล่ะน้องชอบไหม อ้าวเพื่อนอ๋อโอเคโอเค
นี่มึงแกล้งเด็กไอ้เบื่ออีกแล้วเหรอ
แค่ให้ไปสั่งน้ำเอง
น้ำอะไรวะ
น้ำขลำปั่นไง
ขะหลำก็ คืองวงที่พวกมึงทุกคนมีอะค่ะ
สวัสดีครับเพชรนาภูมิครับ
สวัสดีค่ะอภิญชนกค่ะ
สวัสดีค่ะพาธนพัฒน์นะคะ ไปคุยอะไรกันตอนไหนกันทำไมพวกกูไม่เห็นรู้เรื่อง
ตอนอยู่วอร์ดไงมึงอยู่คนละวอร์ดจะรู้ได้ยังไง
เอ้าข่าวว่าอยู่ด้วยกันที่บ้านไม่ใช่หรอ
เฮ้ยพวกมึงมาละกูมาคนสุดท้ายแล้วใช่ไหม
ใช่จ้ะแต่ว่าชินละปิดหอ เหมือนเดิมเลย
ก็มันแน่อยู่แล้วก็คนมันมีไง
ก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการ casting ซีรีส์เรื่อง
What the น้อง
นี่
ไม่ออกทีวี
เป็นยังไงกันบ้างทุกคน
เป็นยังไงบ้างพี่กายวันนี้
ตื่นเต้นแล้วก็สนุกมากครับได้ cast กับผู้ที่มา cast หลาย ๆ คนก็เห็นแววเยอะมาก
แววเขา
ใช่แววเขาเราไม่มีแววเลย
ขอบคุณเขาที่ช่วยเรา
ก่อนอื่นต้องขอบคุณก่อนว่ามีคนสมัครเข้ามาร่วมโปรเจกต์เกือบ1,000 คนที่สมัครเข้ามา casting โปรเจกต์นี้แล้วก็เรียกน้องๆมาประมาณ 32 คนที่มา cast ในวันนี้ก็น้องๆทุกคนอ่ะถ้าได้ดูคลิปเนี้ยไม่ว่าจะได้หรือไม่ได้แต่รู้สึกว่าน้องๆทุกคนน่าจะต้องแบบภูมิใจในตัวเองแล้วแหละว่าได้มา cast ในซีรีส์เรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ย
ต้องขอบคุณน้องๆมากเลยนะคะที่มา cast กันเราก็เห็นแววหลายๆคนเลย
อย่างที่เราบอกอ่ะนี่มันคือซีรีส์และโปรเจกต์แรกของพวกเรายังไงก็ฝากทุกคนที่ดูคลิปนี้อยู่เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะเย้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะเจอกัน
ในที่สุดเราก็ได้นักแสดงนำเรื่อง What's the น้องก้องก้องภูมิรับบทเป็นตุลสกาย ชัยธวัชรับบทเป็นมีนนอร์ท ชัชพลรับบทเป็นท่านต้าร์ วชรธรรับบทเป็นบนขอบเขต ณัทครินทร์รับบทเป็นฟรินคิม วิชญ์วิสิฐรับบทเป็นคิมเบนซ์ ข้าวขวัญรับบทเป็นใบข้าวและปาร์ค ภาณุภัทรรับบทเป็นปกป้องทุกคนสามารถรับชม pilot What's the น้อง Not My Bro ได้ที่ช่อง YouTube เม้นท์ก่อนเข้านอนเลยนะจ๊ะตอนนี้
พี่คงจะอยู่ไม่ได้แล้วไม่มีหนูคืนนี้คงนอนไม่ค่อยจะหลับอยากขอหาสักทีได้ไหมตอนไหนที่หนูมีเวลา
Happy อย่าลืมกดติดตาม Mentkorn ด้วยนะคะ